แกกินอะไรของแกเนี่ยพ่อ
เรื่องของกู
เออ
ไอ้วอนใครให้รางวัลมึงอะ
ใครล่ะ
นี่เอาคืนถึงเวลาเอาคืน
ห่วงจังเลยรางวัลเนี่ย
ตีซะหัวบุกเลย
โชว์ก็เลยพ่อโชว์เลย
จ้าพี่
เดี๋ยวสับปะรดติดคอแล้วเคี้ยวให้ละเอียด
มัน
ห่วง
หวานใช่ไหมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ฟันไม่มีแล้วห่วงกินอะไรจังเลย
สับปะรดใครวะปน
นี่พี่สาวมาฝาก
ขอบใจมากโอ้โหเยี่ยม
เยี่ยมเลย
เออ
ชอบสับปะรดใช่ไหมพ่อ
ชอบชอบมากหวานหวานหวานอย่างเงี้ย
หวานใช่ไหมล่ะแหม
หวานทำไมทำหน้าแบบนั้น
ลองเพลงคู่
ได้สิจ้าพี่
อย่าไปเอาอย่างมันตีหัวตีหูไม่ดี
ได้
พอโตแล้วจะตีตานะ
จ้าหนูไม่ตีตาแล้วจ้า
ดัดฟันเหรอ
ใช่ดัดฟัน
แก้ว
ทำไม
ก่อนจะดัดฟันมึงดัดนิสัยมึงก่อนนะ
นิสัยหนูดีอยู่แล้วไม่ต้องดัดหรอก
ใครก็บอก
ไม่มีใครบอกเราบอกเอง
หอม หน่อย
โอ้ยอย่างพระเอกนางเอกเลยอะ
พระเอกนางเอกเลยอะ
จะได้ไหม อย่ามัวคิดเนี่ยไม่ไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอย
พี่ขอ เพียงค่อยๆรับรองว่าหอยไม่ดำ
หอมหอย
เอ๊ะ
ไม่ถีบน้องเขาทำไมล่ะพ่อ
ทำไมอ่ะ
อะไร
จะให้กูหอมหอย
แล้วแกไม่หอมแล้วมาโถโอกาสมาถึงแกแล้วเนี่ย
อากาศอย่างนี้ไม่
แล้วของดีๆทั้งนั้นทำไมไม่หอมวะ
และสองคืนด้วยหอยไม่เน่า